ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Market Signal นะคะ สัปดาห์นี้จู่ๆหุ้นไทยก็วิ่งปลิวขึ้นมายืนเหนือ 1,400 จุดได้เลยนะคะ ทิศทางสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรจะมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ดัชนีหุ้นไทยขับเคลื่อนต่อไปได้หรือเปล่า พูดคุยกันนะคะ กับคุณธนรัตน์อิสระกุลค่ะ และคุณวิกิตธีระวรรณรัตน์นักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานด้านหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โพกันเลยละกันปลิวขึ้นมาแบบนี้ด้วยเหตุผลอะไรคะ
ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เกริ่นเอาไว้อยู่แล้วว่า มุมมองของโบรกต่างชาตินะครับที่ดูเหมือนจะกลับมุมมองสำหรับตลาดหุ้นเกิดใหม่รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับที่มองว่ามีโอกาสที่จะแรลลี่ในช่วงไตรมาสที่4นะครับก็คงจะเป็นเหตุผลอันหนึ่งแล้วก็ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะเป็นผลของการประชุมนะครับแล้วก็รายงานการประชุมของธนาคารกลางสำคัญสำคัญทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ
ค่ะ ค่ะ
รายงานไม่ใช่รายงานเป็นการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษแล้วก็ตัวของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสุนทรพจน์นะครับหรือว่าถ้อยแถลงของทางประธานธนาคารกลางยุโรป
ค่ะ
ต่างก็มีมุมมองที่อย่างที่ผมกะไว้อยู่แล้วล่ะนะครับยังไงก็ต้องพูดในโทนที่เป็นด้านบวกแล้วก็จะช่วยบรรเทาความวิตกกังวลถึงภาวะนะครับเศรษฐกิจโลกที่ดูจะชะลอตัวลง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรใหม่ที่ออกมาเป็นสร้างความประหลาดใจเชิงลบทำให้ในส่วนของตัวมุมมองตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีแล้วก็ราคาน้ำมันดิบเองก็มีภาพของการ
ค่ะ
rebound หลักๆเลยเนี่ยตอนอย่างที่ จริงๆเนี่ยมันเคยมีประเด็นมาตั้งแต่ช่วงประมาณต้นๆหรือว่ากลางๆเดือนกันยาละ
ค่ะ
ว่ากำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC ส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ค่อนข้างสูงแล้วก็ราคาน้ำมันดิบปัจจุบันก็ลงมาค่อนข้างเยอะทำให้หลายๆคนเนี่ย ในกลุ่ม OPEC เองก็ไม่ค่อยอยากจะเร่งผลิตอะไรออกมาขายในช่วงนี้
อืม
แล้วก็ตอนนั้นทุกคนกลัวกันมากครับว่าอิหร่านเองถ้าเกิดโดนยกเลิกการคว่ำบาตรขึ้นมาเนี่ยจะกลับมาผลิตน้ำมันขายแต่จริงๆเอาเข้าจริงก็อย่างที่ผมเคยมองนะครับว่ามันคงไม่จำเป็นที่จะต้องมาเร่งขายในช่วงนี้กับราคาที่มันต่ำๆ
อืม
ก็กลายเป็นว่าพอในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดูเหมือนในกรณีที่การคว่ำบาตรหรืออะไรก็แล้วแต่กับอิหร่านเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นำไปสู่ในเรื่องของการเจรจากันได้แล้วก็อาจจะไม่ได้นำไปสู่ในเรื่องของการกลับมาผลิตน้ำมันแล้วก็เพิ่มอุปทานในตลาดก็ทำให้ราคาน้ำมันดิบส่วนใหญ่เนี่ยมีการ rebound
ค่ะ
แล้วก็หุ้นน้ำมันส่วนใหญ่ก็มีการแรลลี่ขึ้นมารวมถึงกลุ่มโรงกลั่นด้วย
อืม
นะครับก็เป็นกลุ่มหลักเลยที่ดัน index ขึ้นมาแล้วก็นอกเหนือไปจากนี้ก็จะเป็นกลุ่มในช่วงปลายสัปดาห์จะเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่มมือถือซึ่งในกลุ่มมือถือก่อนหน้านี้ก็จะเป็นข่าวด้านลบกับตัวของ Advance นะครับแล้วก็ InTouch เพราะว่ามีกระแสข่าวมาว่าการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนทำในตัวของเสาโทรคมนาคมกับทาง TOT กับทางทสท.เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดแต่พออีกวันหนึ่งข่าวมีการแก้ไข
ค่ะ
ก็กลายเป็นราคาหุ้นก็แรลลี่กลับขึ้นมาที่เดิมได้ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันคือปัจจัยที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทำให้หุ้นใหญ่มีการแรลลี่ขึ้นไป แต่ว่าในสัปดาห์หน้าผมคิดว่าหุ้นใหญ่น่าจะพักตัวบ้างครับ แล้วก็คงจะมาดูกันในสัญญาณทางเทคนิค
ค่ะ
ส่วนในกลยุทธ์เดี๋ยวคงจะมากำหนดกันอีกครั้งหนึ่ง
แบบว่าเหนื่อยบ้างเหนื่อยบ้างอะไรบ้างแต่ว่าการที่เราอาจจะเบาใจเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยไปหรือว่าพยายามที่จะมีข่าวบวกเข้ามาใหม่อย่างราคาน้ำมันวิ่งหุ้นพลังงานก็ขึ้น
นะฮะ อืม
4G มาการประมูล 4G มาหุ้นสื่อสารก็ขึ้นแต่ไม่ใช่เรื่องใหม่ ไม่มีเรื่องอะไรเป็นเรื่องใหม่เลยงั้นมาดูที่เทคนิค
อือฮึ
confirm ดีกว่านะคะคุณผู้ชมว่าขึ้นมาแถวๆ 1,400 ปุ๊บพอมันมีข่าวดีเข้ามาเราต้องคิดเข้าข้างตัวเองอยู่แล้วล่ะ
อืม
ว่ามันจะไปต่อและจะไปได้แรงด้วย ภาพของเทคนิคบอกแบบนั้นไหมคะ
โอเคครับนะครับจริงๆช่วงแรกเนี่ยช่วงรวย Special นะครับเราให้ภาพไปกับตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับรวมถึง
ค่ะ
fund flow ไปแล้วนะครับช่วงนี้เราก็มาเจาะนะครับในภาพเขาเรียกว่าราย
อืม
sector หรือว่าภาพของตัวเซ็ตนี่แหละนะฮะว่าเรามองยังไงบ้างนะครับสำหรับภาพในเชิงเทคนิคเนี่ยนะฮะตลาดเนี่ยถือว่ามีการทะลุขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม
ระดับแถวๆสัก 1,400 นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ผมลองมาไล่ดู indicator นะครับ indicator ตัวแรกที่เห็นชัดคือตัว volume ของตลาดนะครับรอบนี้เราบอกว่าตลาดเนี่ยมันมีการเบรกหรือทะลุขึ้นไปเนี่ยนะครับปริมาณการซื้อขายเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นด้วยนะครับปรากฏว่าปริมาณการซื้อขายนะฮะในช่วงวันที่ตลาดมีการทะลุระดับ
ค่ะ
1,400 เนี่ยปริมาณการซื้อขายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นระดับ 50,000 ล้าน ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยใน 1 เดือนที่ผ่านมาอยู่ประมาณสัก 44,000 นะครับ
ค่ะ
indicator ด้านฝั่งทางด้านของคุณกกเนี่ยนะฮะก็ถือว่ามีสัญญาณบวกเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นตัว MACD Stochastic หรือ RSI นะครับคราวนี้สอดคล้องกันหมดเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูในแง่ของตัวภาพ sector บ้างนะครับว่า sector อะไรบ้างที่เป็น sector ที่เขาเรียกนำตลาดขึ้นมา
อันนี้อาจจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนิดนึงเพราะว่าพี่กบทิ้งท้ายเมื่อสักครู่นี้บอกว่าหุ้นใหญ่ๆอาจจะมีพักบ้างหลังจากที่เหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยแค่ไหนเนาะดูกัน
ครับ ได้ครับนะครับคราวนี้มาดูในแต่ละ
ค่ะ
sector นะครับพลังงานนะครับเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าขึ้นมาประมาณสัก 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ indicator เนี่ยในเชิงเทคนิคเนี่ยถือว่าสัญญาณกำลังดีนะฮะ
ค่ะ
MACD กำลังเขาเรียกว่าอยู่เหนือเส้นศูนย์ นะครับก็ถือว่าสัญญาณกำลังดีคราวนี้สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับก็น่าจับตามากเพราะว่า sector กลุ่มพลังงานเนี่ยกำลังขึ้นมา test ตรงเส้นประนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่า test ตรงระดับ จุดยอดสูงสุดเดิมนะครับถ้ามีการทะลุผ่านไม่ได้เนี่ยสัญญาณจะดูดีทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของกลุ่มปิโตรเคมีนะครับถือว่าเป็นตัวกลุ่มที่เขาเรียกว่าปรับตัวขึ้นมาเด่นเลยนะฮะเป็นการทำ new high ขึ้นมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ lead ขึ้นมาก่อนเพื่อนเลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาดู sector อื่นบ้างเป็นยังไงนะฮะ ถัดไปจะเป็นกลุ่มธนาคารนะครับก็ถือว่าสัญญาณเริ่มกลับเข้ามานะครับปริมาณการซื้อขายหรือ volume ของกลุ่มแบงค์นะครับในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถือว่าขึ้นมาอย่างมีนัยยะหุ้นหลายตัวกำลังมีการปรับตัวขึ้นมาเดี๋ยวเข้ามาเจาะรายละเอียดว่าหุ้นตัวไหนน่าสนใจนะครับกลุ่ม
ค่ะ
ICT ก็ถือว่าขึ้นมานะครับ in line ไปกับตลาดฉะนั้น 4 กลุ่มนี้ถ้าดูจาก Market Cap เนี่ยสูงถึงประมาณสัก 80%
ค่ะ
นะครับเป็นสัญญาณที่เขาเรียกว่ากำลังฟื้นตัวกลับขึ้นมา ครับผม
อันนี้คือภาพที่เราบอกว่ามันเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้
ใช่ครับ
พลังงานรวมถึงปิโตรเคมีแบงค์ด้วยแล้วก็ ICT ขึ้นมาหมดเลยแต่ว่าพี่กบบอกว่าอาจจะเหนื่อย สัปดาห์ต่อไปเริ่มทยอยประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 3 แล้ว ต้องระวังไหมคะสำหรับกลุ่มแบงค์ที่ใครบอกว่าอ้าวตัวเลข NPL ก็ยังอาจจะสูงอยู่นะสำรองเพิ่มแน่ล่ะ
ก็อาจจะมีผลบ้างนะครับทำให้ถ้าประกาศงบออกมาไม่ดี
ค่ะ
หรือว่า preview ออกมาแล้วยังดูไม่ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มน้ำมัน หรือว่าจะเป็นในกลุ่มแบงก์ก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะมีภาพของการพักตัวบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ตลาดการกำหนดกลยุทธ์ก็คือมันอาจจะมีการหมุนกลับมาหาหุ้นตัวกลางตัวเล็ก
อืม
ที่ยังไม่ค่อยได้ขึ้นที่ laggard อยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นในธีมแบบนี้แหละนะครับที่จะมีโอกาสในเรื่องของการเลือกเก็งกำไรในสัปดาห์หน้า
ค่ะ
เพราะว่า หลังจากที่ Index หรือว่าดัชนีมีการแรลลี่ขึ้นมาแล้วแล้วหุ้นใหญ่พักบ้าง ตลาดก็จะหมุนกลับมาหาหุ้นกลางหุ้นเล็ก แล้วก็หุ้นที่มีstory สนับสนุนเป็นรายตัว
ค่ะ
ให้แนะนำนะครับก็อาจจะยึดกับทาง Morgan Stanley ซึ่งมองในเรื่องของตัวหุ้นที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยี
อืม
หรือว่า IT ในสหรัฐนะครับที่เขามองว่ามันฟื้นตัวขึ้นมามาก
ค่ะ
ก็อาจจะแนะนำในเชิงของตัวพวกเทคโนโลยีที่เป็นค้าปลีกในประเทศไทยก็ได้นะครับผมว่าน่าสนใจนะครับอย่างยกตัวอย่างก็มีหุ้นหลายตัวที่เป็นตัวเล็กๆที่แรลลี่ขึ้นมาในสัปดาห์ก่อน
อืม
เช่น Com7 Synnex อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มถัดมาก็คือตัวของพลังงานทดแทนนะผมว่าน่าจะเริ่มกลับมาจับตาดูกันอีกครั้งหนึ่งก็มีหลายตัวไปลองไล่ดูแล้วกันนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกกลุ่มรับเหมา
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเริ่มเห็นงานประมูลอะไรต่างๆ แล้วก็ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหุ้นใหญ่เป็นพระเอกขึ้นไป แต่ว่าหุ้นตัวที่เป็นอย่างที่ผมเรียนมาใน 3 กลุ่มเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ
ก็คิดว่า 3 กลุ่มนี้น่าสนใจเป็นการเล่นหุ้นไซส์กลางลงมา แล้วก็หุ้นที่เรียกว่า laggard play
อันนี้ก็ทำการบ้านเพิ่มสำหรับหุ้นไซส์กลางลงมาแต่ว่าแอบหวังอยู่นิดนึงคุณเอกว่า
ครับ
ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเราเห็นฝรั่งกลับมา ตอนนี้มันมีสัญญาอะไรบ่งบอกที่จะคาดหวังแบบนั้นต่อได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับสัปดาห์ที่แล้วเราให้ภาพไปเกี่ยวกับในส่วนตัวค่าเงินบาทว่ามันเขาเรียกว่าแข็งค่าลงมานะครับอยู่ที่ระดับมาสัก35นะครับ34 35 บาทต่อ US ดอลลาร์เนี่ยสัปดาห์นี้น่าจับตามากเลยเพราะว่าค่าเงินบาทมีการแข็งค่าต่อเนื่องนะครับคราวนี้ในส่วนตัวหุ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จริงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีเลือกหุ้นตัวเป็น Market Cap ใหญ่นะครับเพราะว่าเราเห็น flow ที่มันเข้านะครับ
ค่ะ
เราก็เลยมาให้ภาพว่าในส่วนตัวหุ้นที่เราเลือกไปเนี่ยนะครับมันมี upside เปิดมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่ามันชนแนวต้านแล้วนะครับก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราให้หุ้นตัวของกลุ่มธนาคารคือตัว
ค่ะ
SCB เอาไว้นะครับสัปดาห์นี้จะเห็นได้ว่าหุ้นเนี่ยมันขึ้นมาที่ระดับ 146 บาท 50 สตางค์นะครับ
คือมาวัดใจแล้วตรงนี้
ใช่มาที่ชนระดับตรงแนวต้านหรือตรงระดับจุดยอดเดิมเลยนะครับถ้ามีสัญญาณการเบรกผ่านสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับมันจะทำให้รูมของตัว
พอดีเลย
SCB เนี่ยมันจะขึ้นไปหรือเปลี่ยนกรอบเล่นจากกรอบล่างเนี่ยขึ้นไปอยู่กรอบด้านบนนะครับส่วนตัวบ้านปูเนี่ยเป็นตัวที่เขาเรียกว่าขึ้นมาได้ตามคาดนะครับปัจจุบันราคาทะลุทำนิวไฮไปแล้ว23
ค่ะ
บาท 10 สตางค์นะฮะก็รอบนี้เนี่ยนะครับถ้าดูจากวัดจากโมเมนตัมเนี่ยนะครับมันอาจจะมีการขึ้นไปถึงมาสักโซนสัก24 บาท 50 25 บาทเป็นไปได้ครับ
ทั้งสองตัวก็ตีจากด้านล่างที่ลงมากลับขึ้นไปนะคะทั้งตัว
ใช่ครับ
SCB แล้วก็บ้านปู Stop Loss ตรงไหนดีคะ
ครับ Stop loss จริงผมคิดว่าประมาณสัก 3-5%
ค่ะ
ครับ
กำหนดจุดด้วย
ใช่ครับ
สำหรับตลาดหุ้นผันผวนในช่วงนี้นะคะ ก็ฝากเอาไว้ค่ะสำหรับกลยุทธ์การลงทุน คุณผู้ชมที่อยากจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเรา เช่นเคยย้ำนะคะ เปิด Aspen Pro Browser ขึ้นมา เรียนรู้ไปแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่เข้าใจจะใช้ยังไงก็โทรศัพท์มาได้กับหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ 026181111 หรือจะติดตามชมรายการของเราย้อนหลังตามเวลาที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ